สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรากลับมาพูดกันถึงอีเวนท์ที่ทุกคนรอคอยกันมานานนับปี และนี่ก็คือเหตุการณ์ DC ปะทะ Marvel ใน part ที่ สาม นั่นเองครับผม ต้องบอกเลยว่าเรื่องราวนี้นะครับ มีแฟนๆเฝ้ารอดูกันเป็นแสนคนครับผม และในตอนนี้มันก็อุบัติขึ้นมาถึง part ที่ สาม กันแล้ว การต่อสู้ของเหล่าฮีโร่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว สุดท้ายแล้วนั้นจักรวาลไหนจะเป็นผู้ชนะกันแน่ เรื่องราวจะออกมาเป็นเช่นไรให้ผู้ชมรอติดตามกันได้นะครับ แต่ถ้าว่าก่อนที่จะไปเริ่มรับชมกันเนี่ย เราจะขอโปรโมทรายการใหม่ของเรากันก่อนนะครับผม โดยช่องใหม่ของเรานะครับ มีชื่อว่าคาโรแมนนั่นเอง มีรายการชื่อว่ารีวิวนั่นเองครับผม เป็นรายการรีวิวรถนะครับ ต้องบอกว่าพลาดไม่ได้จริงๆสำหรับคนที่ชอบรถ และเด็กผู้ชายเนี่ย บางคนอาจจะเด็กอยู่ยังไม่ชอบรถนะครับผม แต่รับรองเลยโตขึ้นมาเนี่ยพวกมึงต้องดูรถกันแน่ๆ เพราะฉะนั้น Subscribe รอไว้ก่อนเลยก็ได้นะครับผม และนี่ก็คือจบการโปรโมทแค่นี้แหละครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็เรากลับมาพูดกันถึงเรื่อง DC ปะทะ Marvel กันต่อเลยดีกว่าครับผม เรามาเริ่มรับชม DC ปะทะ Marvel ใน part ที่ สาม กันเลยครับ นี่คือศึกชี้ชะตาของโลกทั้งสอง ในตอนนี้จักรวาลทั้งสองนั้นกำลังจะบรรจบกัน สุดท้ายแล้วนั้นจะมีผู้เหลือรอดเพียงหนึ่งเดียว ไม่ว่าจะเป็นฮีโร่หรือไม่ว่าจะเป็นวายร้ายก็ตาม ทุกคนนั้นต้องต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของจักรวาลของตน ในตอนนี้การต่อสู้ของทั้งสองฝ่ายได้เริ่มต้นขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเหล่าฮีโร่หรือวายร้าย ในตอนนี้ทุกคนต้องดิ้นรนอย่างสุดชีวิต การต่อสู้นั้นได้ปะทุขึ้นแล้ว และดูเหมือนว่าตอนนั้นจะสามารถชนะชาแซมได้ แต่ทว่าทางฝั่งของ DC นั้นก็ไม่ยอมเช่นกันอควาแมนนั้นสามารถล้มเนมอร์ได้ และเดอะแฟลชนั้นก็ยังสามารถจัดการควิกซิลเวอร์ได้อย่างง่ายดายและในตอนนี้ก็คงถึงคราวของการต่อสู้ของทีมเดกหรือว่าโรบินกับจูบิลี่แห่ง X-Men นั่นเองครับผม แม้ว่าทั้งสองคนนี้นั้นจะไม่ได้อยากต่อสู้กันเลย แต่ทว่าด้วยความอยู่รอดของจักรวาล สถานการณ์นั้นมันได้บีบบังคับให้ทุกคนเข้ามาต่อสู้กัน และด้วยเล่ห์เหลี่ยมของทีมเดกนี่เองนะครับผม จูบิลี่นั้นไม่สามารถโจมตีโดนทีมเดกได้ ทีมเดกนั้นได้เข้าไปหลบในความมืดนั่นเอง ซึ่งจูบิลี่นั้นก็พยายามจะหาเขาให้เจอ และในตอนนั้นจูบิลี่ก็หันไปเจอผ้าคลุมของเขา นั่นไงทีมฉันเจอนายแล้ว แต่ไม่หรอก นั่นเป็นแผนหลอกของฉันต่างหากล่ะจูบิลี่ นั่นเป็นแค่ผ้าคลุมของฉัน และในช่วงวินาทีนั่นเองนะครับผม ทีมก็ได้โผล่เข้ามาจัดการจูบิลี่อย่างข้างหลัง ซึ่งทีมนั้นก็จัดการอย่าง soft ที่สุดแล้ว หวังว่าเชือกนี้มันจะไม่รัดเธอมากไปนะ ในตอนนี้ทีม DC นั้นได้เก็บชัยชนะไปอีกหนึ่งชัยชนะแล้วครับผม ซึ่งเหตุการณ์นั้นก็ตัดกลับมาที่การต่อสู้อีกคู่หนึ่งนั่นเอง ในตอนนี้ไคเรเนอร์นั้นได้เข้าปะทะกับซิลเวอร์เซิร์ฟเฟอร์นั่นเอง ฉันหวังว่านายจะเข้าใจนะ ฉันไม่อยากต่อสู้กับนายหรอก ฉันเข้าใจดีว่าเราเคยกอบกู้จักรวาลมาด้วยกัน แต่ในตอนนี้ฉันต้องต่อสู้เพื่อจักรวาลของตัวเอง มีเพียงจักรวาลเดียวเท่านั้นที่พวกเราสามารถช่วยได้ สิ่งที่มันทำให้พวกเราต่อสู้กันอยู่นี้นั้น มันยิ่งใหญ่เกินกว่าสิ่งใดที่ข้าเคยเจอมาแหละกรีนแลนเทิร์น แม้แต่กาแล็กตัสเองก็ยังไม่สามารถเทียบอะไรกับพวกมันได้ ฉันรู้ดีอยู่แล้วนะเซิร์ฟเฟอร์ ฉันเข้าใจดีว่าพวกเราไม่มีทางเลือก ฉันแค่อยากจะบอกนายว่าฉันไม่ชอบการต่อสู้นี้เลย แต่ฉันคงไม่มีทางเลือกหรอก ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อให้ฉันได้ชัยชนะในการต่อสู้ครั้งนี้มา ฉันก็ไม่ยอมนายเหมือนกันนั่นแหละแลนเทิร์นเอ๋ยและด้วยพลังทั้งหมดที่มีของทั้งสองฝ่ายนะครับผมดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะได้เข้าปะทะกันและเกิดการระเบิดครั้งใหญ่และสุดท้ายแล้วนี่เองในการต่อสู้ครั้งนี้นั้นผู้ชนะก็คือ Silver Surfer ฉันชนะการต่อสู้ครั้งนี้แล้วล่ะไคเลนเนอร์เอ๋ยแต่ไม่มีการต่อสู้ไหนเลยที่ฉันชนะแล้วรู้สึกเสียใจขนาดนี้ในตอนนี้ทีมของมาเวลได้ตีตื้นกลับมาเป็นสามต่อสองแล้วครับผมซึ่งเหตุการณ์นั้นก็ตัดไปที่การต่อสู้อีกคู่หนึ่งนั่นเองอีเล็กต้านั้นได้เข้าปะทะกับแคทวูแมนแต่ดูเหมือนว่าการต่อสู้นี้นะครับผมมันจะรู้ผลกันตั้งแต่เริ่มแล้วท่านผู้ชมลองคิดดูสิหัวขโมยกับนักฆ่ามืออาชีพเนี่ยมันจะไปสู้อะไรกันได้ครับผมแม้ว่าแคทวูแมนจะพยายามอย่างถึงที่สุดแล้วนี่เองแต่สุดท้ายท้ายสุดแล้วนี่เองนะครับผมแคทวูแมนนั้นก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับอีเล็กต้าผู้เป็นนักฆ่ามืออาชีพนั่นเองในการต่อสู้นี้นั้นฉันจะไม่ฆ่าเธอฉันไม่ได้เลือกการต่อสู้ครั้งนี้ฉันไม่ได้ต้องการจะต่อสู้กับเธอแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามฉันจะต้องชนะการต่อสู้ครั้งนี้ให้ได้และในตอนนี้เองทีมของมาเวลนั้นก็ตีเสมอ DC มาได้เป็นสามต่อสามนะครับผมเหตุการณ์นั้นได้ตัดไปที่ชายหนุ่มและลุงแก่บ้างนะครับเดี๋ยวนะลุงสิ่งที่ลุงกำลังบอกผมเนี่ยคือไม่เอานะมันไม่ใช่หรอกมั้งคือลุงจะบอกว่าผมนะเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลนี้อย่างนั้นเหรอเป็นส่วนหนึ่งของไอ้สิ่งที่มันกำลังต่อสู้กันเพื่อทำลายจักรวาลแย่งชิงจักรวาลกันอยู่เนี่ยเหรอผมไม่เชื่อหรอกลุงผมไม่เชื่อหรอกมันไม่ได้เรื่องจริงผมไม่ได้เป็นคนพิเศษขนาดนั้นผมก็แค่คนธรรมดาผมไม่ได้อยากเป็นอะไรพิเศษเลยนะลุงฟังนะลุงเราต้องตั้งสติกันแล้วคือผมว่าลุงเนี่ยมันอุปมาขึ้นมาเองว่ะไอสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นจริงหรอกลุงมันก็แค่คนจรจัดคนนึงเท่านั้นงั้นเหรอฉันเป็นคนจรจัดอย่างนั้นเหรอแล้วไหนนายลองอธิบายเรื่องกล่องนี้มาหน่อยสิเจ้าสิ่งนี้มันควรจะเป็นแค่กล่องกระดาษธรรมดาไม่ใช่เหรอนายก็รู้สึกได้นี่นายรู้สึกถึงพลังนั้นได้ฉันรู้ดีว่าแม้ว่านายจะพยายามจะปฏิเสธความจริงเนี่ยแต่หัวใจของนายน่ะรู้อยู่ดีแล้วนายต้องเป็นคนที่ช่วยเรื่องนี้ให้ได้นะแอ็กเซลนายคือผู้จบเรื่องนี้พลังมันอยู่ในตัวของนายและในตอนนั้นนะครับผมลุงแก่คนนั้นนั้นก็ได้ยื่นมือมาจับพี่ชายหนุ่มและในตอนนั้นเองร่างของชายหนุ่มก็ได้เปลี่ยนไปเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะลุงทำอะไรกับผมนะปลดปล่อยสิ่งที่มันอยู่ภายในตัวแกไงล่ะแกน่ะมีพลังมากมายมหาศาลทั้งฉันแล้วก็นายน่ะพวกเราคือส่วนหนึ่งของ Brother หน้าที่ของฉันคือการเฝ้าประตูแห่งนี้และต่อไปนี้มันคือหน้าที่ของนายแล้วเวลาของฉันเวลาของฉันกำลังจะหมดลงต่อไปนี้ฉันขอฝากทุกอย่างไว้กับนายแล้วนะหน้าที่ของนายหน้าที่ของนายคือการรักษาสมดุลของทั้งสองจักรวาลนี้เอาไว้เดี๋ยวก่อนนะลุงลุงพูดเรื่องอะไรของลุงเนี่ยแล้วผมจะทำหน้าที่ที่มันใหญ่ขนาดนี้ได้ยังไงกันล่ะลุงเหตุการณ์นั้นตัดกลับมาที่การต่อสู้คู่อื่นบ้างนะครับผมในตอนนี้โลโบนั้นได้เข้าปะทะกับวูล์ฟเวอรีนซึ่งดูเหมือนว่าสุดท้ายแล้วนี่เองการต่อสู้ของสองผู้เป็นอมตะนี้นะครับจะเป็นฝ่ายวูล์ฟเวอรีนที่สามารถกุมชัยเอาไปได้เหตุการณ์นั้นตัดไปที่ส่วนอื่นๆของการต่อสู้บ้างสตอร์มได้เข้าปะทะกับวันเดอร์วูแมนแต่ในการต่อสู้นี้นั้นมันจะไม่แฟร์เลยนะครับผมวันเดอร์วูแมนนั้นได้พลังแห่งโยเนียไป ซึ่งด้วยความสัตย์จริงของเธอนี้เอง Wonder Woman นั้นได้โยนค้อนแห่งสายฟ้าทิ้ง และได้เข้าต่อสู้กับสตอร์มอย่างยุติธรรม ฉันสามารถชนะเธอได้อย่างง่ายดายแต่มันคงไม่ยุติธรรมสำหรับเธอ เพราะฉะนั้นเรามาต่อสู้กันแบบยุติธรรมกันเถอะ และในตอนนี้ทั้งสองคนนั้นก็ได้เข้าปะทะกัน การต่อสู้นั้นได้ดำเนินไปอย่างดุเดือดนะครับผม แต่แม้ว่า Wonder Woman นั้นจะมีพลังมากมายมหาศาลนี้เอง เธอนั้นก็ไม่สามารถต่อต้านพลังแห่งธรรมชาติได้ ด้วยสายฟ้าของสตอร์มนะครับผม แม้ว่าเธอจะพยายามมากแล้ว แต่สุดท้ายแล้วนี่เอง เธอก็ได้พ่ายแพ้กับสตอร์ม ซึ่งชัยชนะของมาเวลยังไม่หมดแค่นี้นะครับผม ในอีกฟากหนึ่งนี้เองสกาเลตสไปเดอร์แมนนั้นได้เข้าต่อสู้กับซูเปอร์บอยในช่วงแรกของการต่อสู้นะครับ การต่อสู้ได้เป็นไปอย่างดุเดือด แม้ว่าถ้าวัดกันด้วยแรงแล้วนี้เองสไปเดอร์แมนนั้นจะไม่สามารถสู้อะไรกับซูเปอร์บอยได้เลย แต่ด้วยไหวพริบอันชาญฉลาดนะครับผมสไปเดอร์แมนนั้นสามารถต่อสู้กับซูเปอร์บอยได้อย่างสูสี และสุดท้ายแล้วนี่เองนะครับผมไอแมงมุมของเรานั้นก็สามารถกุมชัยชนะไปได้ ซึ่งนี่เป็นชัยชนะสามครั้งรวดของมาเวลเลย ดูเหมือนว่าจักรวาลมาเวลนั้นจะขึ้นนำเป็นหกต่อสามแล้ว แต่ทาง DC นั้นก็ไม่ยอมน้อยหน้าแค่นั้นหรอกครับผมณเมืองเมโทรโพลิสนี่เอง บุรุษเหล็กซูเปอร์แมนนั้นได้เข้าปะทะกับยักษ์เขียวหรือว่าเดอะฮักนั่นเองนะครับผม การต่อสู้ของผู้ที่ถือครองพลังอันแสนยิ่งใหญ่ของทั้งสองจักรวาลได้อุบัติขึ้นแล้วสองยักษ์ใหญ่แห่งจักรวาลนั้นได้เข้าปะทะกัน ซึ่งการต่อสู้ในครั้งนี้นั้นก็ได้เกิดแรงทำลายล้างอย่างมหาศาลเลยครับผม ทั้งสองคนนั้นได้ใช้พลังทั้งหมดที่มีแลกใส่กันอย่างไม่หยุดยั้ง และดูเหมือนว่าสุดท้ายแล้วนี่เองนะครับผมซูเปอร์แมนนั้นจะสามารถกุมชัยชนะในครั้งนี้ไปได้ ด้วยหมัดที่เปี่ยมไปด้วยความเชื่อมั่นของซูเปอร์แมน สุดท้ายแล้วนี่เอง ยักษ์เขียวเดอะฮักนั้นก็ได้ร่วงหล่นลง เหตุการณ์นั้นตัดไปที่แมนฮัตตันบ้างนะครับผม ในตอนนี้แบทแมนนั้นได้เผชิญหน้ากับกัปตันอเมริกานั่นเอง ทั้งสองคนนี้ได้เข้าต่อสู้กันนะครับผม และที่น่าสนใจก็คือทั้งสองคนนี้นั้นไม่ได้มีพลังวิเศษอะไรมากมายเลย กัปตันอเมริกานั้นเป็นแค่ super soldier ส่วนแบทแมนนั้นก็เป็นแค่คนธรรมดากับอุปกรณ์พิเศษ การต่อสู้ในครั้งนี้นั้นใช้ฝีมือต่อสู้กันล้วนๆนะครับผม ทั้งสองคนนั้นต้องต่อสู้กันด้วยใจ ด้วยใจที่ไม่ยอมแพ้ทั้งสองฝ่ายนี้เอง การต่อสู้นี้นั้นเป็นไปได้อย่างสูสี แต่ดูเหมือนว่าด้วยความโชคร้ายนี้เอง ในตอนที่ทั้งสองคนนั้นกำลังจะเข้าตัดสินกันนะครับผม ท่อน้ำก็ได้ระเบิดออก น้ำนั้นได้เข้าท่วมสถานที่ ซึ่งดูเหมือนว่ากัปตันอเมริกาจะพลาดท่าจมน้ำไปนะครับผม แบทแมนนั้นได้รีบเข้ามาช่วยเอาไว้ ในตอนนี้พวกเราคงไม่ต้องต่อสู้กันแล้ว พวกเรารีบหาทางออกไปข้างนอกกันดีกว่า แข็งใจไว้นะกัปตัน เดี๋ยวฉันจะพานายออกไป และในช่วงไม่กี่อึดใจต่อมานี้เองนะครับผม อัศวินแห่งรัตติกาลของเราก็ได้ช่วยกัปตันอเมริกาไว้ และสิ่งที่ไม่คาดคิดก็จะเกิดขึ้นนะครับผม เมื่อทั้งสองคนขึ้นมานี่เอง เขาก็จะพบกับแอ็กเซลที่กลายเป็นผู้ดูแลประตูเชื่อมระหว่างมิตินั่นเอง นั่นไงแอ็กเซล นั่นคือคนจากสองจักรวาล นี่คือโอกาสของเราแล้ว เราต้องช่วยจักรวาลนี้ไว้ให้ได้ แอ็กเซลจัดการแยกจักรวาลซะ ส่งแบทแมนกลับไปยังกอตแฮม และในตอนนี้เองแอ็กเซลนั้นก็ได้ใช้พลังของเขานั้น ส่งฮีโร่จากสองจักรวาลกลับไปยังจักรวาลของตน แอ็กเซลเร่งมือหน่อย แอ็กเซลเร่งมือซะ ในตอนนี้มันกำลังจะสายไปแล้ว ทุกอย่างนั้นมันกำลังจะเกิดขึ้น ความจริงกำลังจะสูญหายไป จักรวาลนั้นกำลังจะถูกทำลาย ไม่นะ มันสายเกินไปแล้ว จักรวาลหนึ่งนั้นจะถูกหายไป มันจะเหลือเพียงจักรวาลเดียวเท่านั้น ไม่ และในตอนนี้เองนะครับผม brother นั้นก็ได้รวมร่างกัน ไม่ใช่จักรวาลที่แพ้ต้องหายไปหรอก จักรวาลทั้งสองอยากจะรวมตัวเข้ามา ในตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นกำลังจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง นี่คือจุดประสงค์ของ brother มาตลอด พวกเขาใช้การต่อสู้เพื่อรวมร่างกัน ทุกอย่างจะรวมกันเป็นหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง ทั้งสองจักรวาลจะได้รวมกัน ไม่ว่าจะเป็น DC หรือ Marvel ในตอนนี้ทุกอย่างได้มาบรรจบกันแล้ว และเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นติดตามได้ในตอนหน้า part ที่สี่นั่นเองนะครับผม ซึ่งต้องบอกเลยว่าไอการรวมจักรวาลนี้นะครับ มันจะเกิด storyline ใหม่ขึ้นมาอย่างมากมายเลยเป็นสิบสิบอันเลยนะครับผม ซึ่งเราคงทำทั้งหมดนั้นไม่ได้ แต่เราจะรีวิวคร่าวๆให้ฟังแล้วเราจะไปจบกันใน part ที่สี่นั่นเองครับ และในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว หากท่านผู้ชมนั้นอยากได้เรื่องราวไหนตัวละครไหน หรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็บอกกันมาได้เลย ในวันนี้ก็ผมต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ให้เราเช่นเคย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน ขอให้มีความสุขกับการดู Comic World นะครับ บ๊ายบาย